สวัสดีครับ คันนี้เป็น Hyundai Staria นะครับ ลูกค้านำรถมาติดตั้ง อย่างตอนคนขับเนี่ย ลูกค้ามาติดตั้งที่เท้าแขนเพิ่มนะครับ เวลาขับขี่ทางไกลนี่สบายเลยนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยสามารถสั่งกับทางร้านได้เลยนะครับ ที่ร้านมีบริการครับผม เดี๋ยวเรามาต่อที่ข้างหลังนะครับ ในส่วนของตอนที่สองนะครับ ลูกค้าได้เลือกเป็นเบาะ วี ไอ พี ของทางร้านนะครับ เป็นทรงเอาผาดสามสิบ ตัวนี้รูปแบบการตัดเย็บแบบ Hyundai Staria เหมือนภายในเลยนะครับ ทั้งเฉดสีทั้งสเปคของหนัง และลายไม้ที่ตกแต่งนะครับ ลายไม้ของทางร้านจะเป็นลาย piano black นะครับผม ซึ่งเข้ากับเฉดและก็ภายในของตัว Hyundai Staria เลยครับผม เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการใช้ให้ดูนะครับ อย่างเบาะตัวนี้ จะมีระบบไฟฟ้าเป็นที่รองน่องไฟฟ้านะครับ เอนหลังไฟฟ้านะครับ เบาะของทางร้านดีไซน์ค่อนข้างจะใหญ่นะครับทำให้นั่งได้สบายมากครับ ในส่วนของหัวหมอนนะครับ ของทางร้านจะเป็นทรงมิกกี้เมาส์ก็คือสามารถปรับระดับได้นะครับ ตัวหูเนี่ยด้านข้างเนี่ยสามารถพับ เพื่อรับกับสรีระหรือว่าศีรษะเราเวลาเดินทางไกลนะครับ ในส่วนของเบาะ วี ไอ พี นะครับ ด้านข้างเนี่ยเราจะมีที่วางของอยู่นะครับ สามารถวางแก้วน้ำได้ วางสิ่งของจุกจิกได้เลยนะครับ วัสดุที่ใช้จะเป็นลายไม้แท้เลยนะครับ piano black ซึ่งเข้ากับภายในของ Hyundai Staria เลยครับ เวลาไม่ใช้เราก็สามารถพับเก็บ เรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังต่อนะครับ เรามาต่อกันที่แถวสุดท้ายนะครับ คันนี้ลูกค้านำเบาะแถวสุดท้ายลง และใช้เบาะแถวที่สองแทนนะครับ โดยทางร้านเนี่ยจะมีการต่อรางนะครับ ต่อรางไปด้านหลังเพื่อให้สุด ทำให้เบาะแถวที่สองสามารถเลื่อนไปอยู่แถวหลังได้ และทางร้านก็มีการเพิ่มออปชันโดยการกัดรางเข้าไปนะครับ เวลาคราวตอนนี้เวลาเราจะปรับเบาะเนี่ยเราสามารถปรับได้ทุกระดับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ปรับได้หลายระดับ ฟังก์ชันการใช้งานครบเลยครับ ก็จบกับการรีวิว Hyundai Staria วันนี้แล้วนะครับ ยังไงถ้าลูกค้าสนใจอยากติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดต่อได้หลายช่องทางนะครับ จะติดต่อผ่าน Facebook iMUKi หรือว่า ไลน์ แอดก็ได้นะครับ แอท ไอมูกิ ครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ